เจอกูแน่ฮาชิมะวันนี้กูจะไม่ยอมมึงไอ้สัตว์
มีดอกอาร์บวกสิบสองอ่ะอิจฉาว่า แค่รถเปียไม่มีเลย
ชนไปดิ เออสี่สิบบาทเลทตอนนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่งจุดแปดหนึ่งจุดแปด
เก้า
เจ็ด
หนึ่งจุดเก้า
เอ๋เอ๋กูแล้วนี่เอ๋
นี่ผมอยากหยิบเรื่องเลย
ส่งมาให้ผมหนึ่งจุดแปดก็ได้
กดตังค์นะครับกดตังค์
สวยแล้วว่ะไอ้เหี้ย
ได้
มามาเนี่ยอยู่ทุกคนก็ได้
เล่นเกมอยู่โอ้ยวุ่นวายเถอะวะ
มันเลทเท่าไหร่นะเลท
เอ้ย
อะไร
ร้อน
วะ
หนูนำโง่ๆอยู่
มาเฟียแฮกแปดแปดซันนี่
เอ๋มาเนี่ย
อพอลโลซันนี่
โอ้ย
เดี๋ยวไทยคุยกันเลย
ทำไมกูไม่ถามได้อีกทีอ่ะ แม่งกูจะกูจะจบจะพูดจบอยู่แล้ว
เป็นมาเร็ว
เชื่อจะจบเยอะ
แล้วก็โอ้ยถ้าผิดหวังนะ
โอ้ผิดไปแล้วอ่ะ จดจดอะไรนี่มาหน่อยดิ
พี่จะทำให้ผิดหวังนะ
A few moments later.
ได้สามเก้าหกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่
สี่สิบก็บอกแล้วสี่ชั่วโมงครึ่ง
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้เลย เอ พี มันเก้าสิบสี่แล้วอ่ะขาดอีกหกเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ชั่วโมงจะโบตอนนี้
ใช่ไหม เอ พี เอ พี ฟ้าเยอะจัดดูดิ ดูหลอดข้างบนดิ
นี่เป็นอยู่ไหน
นี่เป็นชั่วโมงนึงดิ
ผมอยู่ในทางนี้
ก็เกิดมันไม่จ้างก็บอกว่าชั่วโมงนึงถ้าเหลือก็เบลรถต่อไปเลยแค่นั้นแหละ
ไม่มีรถไม่มีรถรถไม่เหลือเลยรถตันไปหมด
ห้องน้ำ
เอาเชี่ยแล้วมันเด้งออกเกมมันไหมเนี่ย
อ้าวพี่มนาเทว่ะ
เอ๋จะไปวิ่งอะไร เอ๋
บอกไม่งั้นจ้างมันรอบไปเลย คิดยากอะ
ให้ขอนิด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 สวย
ได้กินตูดมาแล้ว
ขอนิด
เอ๋เอ๋จะไปวิ่งอะไรเอ๋
เอ๋เว้นส่งบัญชีมานะ ไอ้ตังค์ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนของผมก็มันมันหนึ่งจุดเก้าใช่ไหมเล
เออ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 
เดี๋ยวส่งให้ผมหนึ่งจุดเจ็ดก็ได้หนึ่งจุดแปดก็ได้หนึ่งจุดเจ็ด
ดราม่ามีดราม่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจุดไปในกลุ่มในกลุ่ม
ดราม่าอะไรอ่ะ
ดราม่าแน่โค้งเนี่ยไม่ผมก็มันอ่ะ ไม่ผมก็มันอ่ะ ไม่ผมก็มันอ่ะไอ้ซาน
เอ้า บักห้าขวมึง
โอ้ผิดหวังว่ะ
นี่เห็นใช่ไหม
เห็นเอ๋
เจเจถลังเหรอ
ใช่
ไอ้แย่
เออยังไม่เอออะ เออผมไปเก็บร้านก่อนฟาน
มันไม่ออกมาที
นี่อันนี้คือส่ง ส่งบัญชีแล้วก็ส่งตังค่าป้ายแป๊บมาบวกสิบสอง
ใช่ใช่ใช่ส่งค่าป้ายไปสามสิบเอ็ม
เออ
เฮ้ยพี่นี่โทษ
ไก่
ขอขอแดงเต็มเต็มหน้าเลยได้ไหมแบบไอ้เหี้ยแดงน่ะ
เหลืองดีกว่าเหลืองดีกว่า
น้ำเงินไปแล้ว
แดงแดงดีกว่าเอ้ยเหลืองทีมเดียวกัน
อ๋อตัวดิ
เฮ้ยอะไรวะหกหก
เดี๋ยว เช่จะกดไปสิบบาท
ไปดิ ทีหมด
ทีมอื่นหายไปหมด
เฮ้ยเซตพอใจบวกสอง bullet ว่ะ bullet สามว่ะยี่แปด เอ็ม
โอ้
ตีพอ
รถมีแรงกระแทกด้วย
ฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วย ฝากด้วยฝากเลยอ่ะตอน
ไม่ได้ละไอ้ที่พอแล้วถ้าเกียร์ไอ้กระโหพิซซ่าอย่างเงี้ย
โห
โอ้โหเป็นโรพิซซ่ากูยังชอบเลยว่ะ
กระโหพิซซ่าห่างห่างที่ห่างที่สิบเอ็ดสามร้อยเมตรอะกระโห
โอ้ เกินเกินเกินไปเกินไป
เกิน
ไปเกินไปพูด
เกิน
เกินเกินกระโหเกิน
พูดเกินไปพูดเกินไป
เอ
กระโหทำให้ผิดหวังนี่กระโหทำให้ผิดหวังนี่เออ
อกลับเป็นได้บ้าง
โอ้พูดเกินไปพูดเกินไปนะพูดเกินไปนะ
แบบผีซื้อมาเปล่า
กระโหทำให้ผิดหวังกระโหจะโดนแซงแล้ว
ไว้หน้ากันเลย ไม่ได้แล้ว
มาทำอะไร
กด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 
กาโลโฮทำให้เฟนดี้ดูแย่ว่ะโอ้ปกติเฟนดี้ก็แย่อยู่
เออ กระโหทำให้เฟนดี้ดูแย่ว่ะ
โอ้
เออ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้สิบเอ็ด
ปกติ
ดี้ที่สามนะ
เนี่ยเอ้ยเมื่อกี้สิบสองนะแต่นี้สิบเอ็ดขึ้นมาแล้วค่อยๆขึ้น
โอ้โหพิซซ่า
มันต้อง กดกดมันเยอะจัดเลย
เฮ้ยดันดันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ต้องเคารพผู้อาวุโสโหถ้าพี่โมนาไปพี่โมนาไม่ต้องเคารพใครเลยอะ
อุ้ย
พี่โมนาใส่นกไฟได้คิดเอาเลย
เอล
จบ
โคตรไก่
โดนตบ
แต่ที่ไม่ว่างคืน ไม่ลองมาอยู่ที่ผมดู
อุ้ย
เอาแค่ขออันดับหนึ่งกันนะแค่ขอขอขึ้นฟ้ามา
ไม่ได้วะ ไม่ได้ไม่ได้
ฟ้าแม่งกากสัตว์ไอ้เหี้ยขนาดกูไม่มีเอพีเลยนะเนี่ย
สีแดงยังไก่อะ
เออไก่จริง
สีอะไรของนางสีอะไร
สีเราของเราสีเหลือง
เอา
นี่ไง
ชนะเป็นไง
นี่ไง อย่าให้ผิดหวังดิ
ก็นี่ไง
ผมบอกแล้วไม่ผิดหวัง
ก็นี่ไง
เออ
โอ้
เอาวะ
เป็นไงเป็นเป็นพระเอกตอนจบ
บอกอ่อนให้เฟนดี้มันหน่อยเฟนดี้มันหัดเล่นอยู่
ไอ้เหี้ย ฟินี่จำไว้นะเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกเนี่ยคือพวกขยะจำไว้
เออใช่พวกไก่ <laughs> ฟินดี้รู้จักตัวน่ารักไหม
โอ้
อย่าอย่าอย่าให้เขารู้จักเลยไอ้เหี้ยตัวเนี่ย
อย่าอย่าอย่ารู้จักเลย
<laughs> บุรุษไร้นาม น่ารัก อัศวินลติกา
เสียธิการจัดไอ้สัตว์ตัวเนี่ย
รถดำปีเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว
เออ แบทแมน
เดี๋ยว เดี๋ยวหาล้อดำมาใส่ดีกว่าเย้ยอัศวินลติกาหน่อยดิ
เดี๋ยวคืนนี้ไปหาโครงโครงเกมใครดีวะไอ้เหี้ย
มีมีโครงอยู่อันนึง
โครงด่าใครดีวะเนี่ยโครงแบบวินเกียร์ใครดีวะ
เอาขับใหญ่ๆเลยเปล่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราเราไม่ได้ขับอื่นเราจะเอาแบบ
<laughs>
บุคคลนะเราเน้นเป็นบุคคลนะ
เอาเอามาเฟียอยู่
เฮ้ยโครงด่าไอ้เหี้ยสี่ทีห้าวิดีกว่ามั้ง
อะไร
ไอ้สี่ทีห้าวิอ่ะโครงด่ามันดีกว่ามั้ง
เออไอสัตว์เดี๋ยวเราแม่งชนก่อน
กาลาโฮทำผิดหวังนะกาลาโฮผิดหวังกันนะเนี่ย
โอ้โห อุ้ยด่านนี้ด่านนี้มีดราม่าเชื่อเหอะ
เอา เราเราเราต้องใส่สีตีไข่เว้ย
สถิติว่าอะไร
คุยเลยอะไรอย่างนี้เลยครับปะ ขายป้าย
โอ้โหสวยวะมาทีม
โหดเหรออยู่ข้างหน้า
เออมันเห็นเลยเออ
ผมก็หมด หมดเกลี้ยง
หนึ่งศูนย์สองห้าคนบวก
อย่าทำค่อย
ทำแรงๆ
น้ำไว้เหี้ยคันหัวไม่รู้เป็นอะไร
อืม
เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย
อย่าข้างหลังดุจัด
เฮ้ยน่ารักใส่เครื่องอะไรไว้สัตว์กูไปกดลง แอล อี ยู หนึ่งจุดเจ็ดใช่ปะ เดี๋ยวกูโยนให้เดี๋ยวกูโยนให้สัตว์ เฮ้ยผมไม่มีตังค์ซื้อเครื่องว่ะ
เอาเครื่องเอาเครื่องขยะขยะมาเลยไปหาโยนของดิ
เครื่องละร้อยเครื่องละร้อยได้ปะ
ไป ไป
แค่เครื่องไม่ร้อยไม่ได้หนึ่งเจ็ดต้องเครื่องเครื่องหนึ่งจุดสี่ก็ได้
เฮ้ย
เอ้ยหนึ่งที่หนึ่งมันพลาดขึ้นมา
มันจะเข้าช่องแคบ
ใช่ใช่มันจะเข้ารัดมันพลาด
แล้วช่องแคบมะละกา
ผมยังเข้าไม่เป็นเลยนะไปทางนั้นอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยใส่หนึ่งจุดสี่ normal ได้ปะ
โอ้เบียดฟินดีเนี่ย
ได้ เฮ้ยโอ้โหพลาดว่ะ
หนึ่งจุดสี่ normal
พลาดยังเห็นได้ชัด
เฮ้ยปล่อยปล่อยได้ปะ
ไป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  ไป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  พลาดยังเห็นได้ชัดช็อตนี้
โอเค ผมซื้อหนึ่งจุดสี่ normal มาแล้วจะให้กดบอกหรือโยนให้
อย่าตกเด้อ
ตกเลย
สองสามสี่
มาใครอยากได้แต้ม
เฮ้ยตกเข้าหรอก
โยน
นี่ไง
ตบไปเลยไปเลยตบงี้ไปเลย
ไปดิก็โดนดิ
ตบผมซะอย่างนี้
ทำไมอ่ะเหลืองอ่ะเหรอ
เสียใจเลยว่ะโอ้โอ้โอ้แสวงบุญถอยลง
เหลืองก็มาดิ เก่งสองล้อกันจังนะ
ไม่ทำให้ผิดหวังนะ
อ้าว
ไม่รู้สองล้อไม่เป็นนะ
ไม่เป็นไรครับขับธรรมดาพอ
กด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  กดได้กดได้
อ้าว ไอ้มันออกตี้ไปไหนอีกเนี่ยไอ้น่ารักไปไหนวะเนี่ย
น่ารักมากอีน่ารัก
จะพลาด
แล้วกูก็แย่
แกมันเกาะดีจัดเลยวะ
แย่กดเอวีแย่กดเอวีแย่กดเอวี
เนี่ยยี่สิบสองเข้าไม่ได้เลยว่ะ
ขึ้นมาหน่อยนะมันพลาดนะ
ดาวยัดดาวยัดดาวพี่ยัดอยู่เป็นพักเลยเนี่ยเพิ่งเข้าได้เนี่ย
ตามไม่ตามกันดีวะ
นี่ไงพี่ประมาณประมาณห้านาทีแล้วอ่ะไอ้ผมสี่ห้านาทีแล้ว
อุ้ยโวยเอ้ย
ไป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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เราที่หนึ่งแล้ว
ไม่มันเบี่ยง
ไม่เป็นไรเราที่หนึ่งเราที่หนึ่งอยู่แล้ว
เบี่ยง ทำไม
อืม
เบี่ยงไม่เป็น
ปิงกัด
อืมวิ่งกัด
อย่างน้อยเดี๋ยวเป็นเป็นหมอนให้อ่ะ ต่ำๆก็ศูนย์จุดสองอ่ะ
ตัวได้เฮี้ยมาก ไปนี่นำไหมไปนี่ไป ไปนะหรือให้ผมกดเอาไง
อ่า
โอ้กดเลยผมพลาดละ
เหี้ยเอ้ยกุย
โอ้ไปโอ้ไป
อีโห
เอาตบให้กันโหไป
โอ้ยมันมีเอฟ
โอ้โอ้กันละโหผิดหวังว่ะ
พี มันมี เอฟ พี เดียว
โอ้ผิดหวังว่ะกันละโห
เฮ้ยสีน้ำมันออก
เอาบุญชูออกมา
หาแล้วเนาะ
เป็นข้ออ้าง
โอ้โห ดูนะพูดนะ
มาแล้ว FINDY อดทนไว้ก่อนนะ ผมมาแล้วผมกำลังมา ผมมาแววผมมาแววผมมาแวว
ที่สองล้อก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เห็นสนุก
จะทำให้ดีที่สุดครับจะทำให้ดีที่สุด
จบยางโอ้อยากแข่ง
พี่ร้อยแปดอะ
อีห่า
สีแดงมันเอา
ยังไม่เจอผมไง
โทษเลยออกผมออกไม่ได้เจอ
ขอแล้วบอกขอแล้วบอก ปวนปวน เนี่ยสุดยอด แล้วเขาก็แย่งดูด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  แย่งดูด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  อืม
เหี้ยมันช่างซื่อจัด
อยากเป็นคนดังอย่างเงี้ยแหละ
ฮัลโหลขึ้นมาเร็ว
พยายามอยู่
วิ่งด้วยกดอีกด้วยฮะ
ไอ้ยากูซ่า
กูโดนแบนแน่เลยเหี้ย
อ้าวเกมเด้งเลย
ตัวเขา เลย
เฮ้ยสลัดสิ
เท่าไหร่วะเนี่ย
เกมเด้งเกมเด้ง นมข้น
ล้อแมวหกสิบสี่นี่คือสามพันบวกปะ
มั้ง
ใช่ประมาณสามพันหนึ่ง
ตาม
แมวบวกเท่าไหร่นะ
สิบสี่
สี่อ่ะ
พันหก
อ้าว
พ่อค้ามันขายอยู่สองพันหกเอง
สองหกเหรอ
ไอ้สองพันหก
อ้าวเฮียเอ้ยคุยเฮียอะไรในขับวะน่ะ
กดสามสิบ
เหี้ยเกือบนิดเดียวเองถ้าทันถ้าถ้าชนะที่หนึ่งเลย
ตัวนาวิ่งไหนของอีเหรอ
อืม
สวย สวยอันนี้เห็นใช่ไหม
โอ้ยสัตว์ยี่สิบสองแน่นเอียด
เอา
ลูกค้าเหี้ยนี่โง่โหถ้าเมื่อวานมันกดสามสิบเปอร์เซ็นต์มันอัพไปแล้วไอ้เหี้ยเมื่อวานมันกดแค่สิบ
แล้วเมื่อวานเนี่ยถ้าเกิดพวกเวลสามแปดอะอัพทั้งนั้นเลยนะ ถ้ากดสามสิบเปอร์เซ็นต์อะ
พลาดแดงพลาด
ขึ้นเขียวได้
ทำไมทะลุครับ
โอ้โห อะไรวะน่ะ แปดสิบสามสิบสี่เลยเหรอ
พี่มันเยอะจัดเลยว่ะตอนเนี้ย ขึ้นลงกันเยอะอะเยอะจัดจัดเลย เต็มหลอดอยู่เลยเนี่ย
ห้องนอนเล่น อาร์ โอ วี กับลูกดีกว่า ไปสู้ใครไม่ได้กูแน่ ออน
โอ้ยทำให้ผิดหวังนะกาลาโฮ
โอ้
โอ้ผิดหวังว่ะกาลาโฮ ให้เขียวได้ไงวะ
จบยังไงจบยังไง
สวยดิ สวยดิ
New อี เค นี่ วี พี เอ็น นะ
ทะลุอ่ะ
ทะลุแบบมันวาร์ปเลย
ตีที่หาย เอาเอา เอาตัวไม่ได้ไอ้สัตว์อย่างเหี้ยเลย ตอนรีบไปทีมเอาตัวไม่ได้
มีมีมีดราม่ามีดราม่า
เอาเนี่ย
เฮ้ยเอาตัวไม่ได้
It was at this moment he knew. He fucked up.
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้ทีม
แล้วมีดราม่า อุ้ยเปลี่ยน
อย่าตบกูโอ้ยเหี้ย อย่าตบกู ออกไป
โอ้โทษโทษ เนี่ยตรงนี้นุ่มจัด
ไปไปไป
ไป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 
ยากวะเกาะเกาะได้ที่สองอยู่มั้งถ้าเกาะไง ขึ้นยากอะสามร้อยเมตรเลยอะ ตั้งแต่มันจะพลาด
ชนกันแน่เลยวะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
<laughs>
โอ้ยเอาเรื่อง
เดี๋ยวทีไม่เอาเรื่องวะ
เอาเรื่อง เหี้ยมึง รถหินปะเนี่ย
โอ้ไม่ได้ออกเลยวะ
หมูนี่ผู้หญิงใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ใช่ใช่ถ้าเป็นผู้ชายชื่อชิโนบิ เลยเงียบเลย
ตบผมเลย
เอ๊
พยาจุฑา
ผมลงนะผมลงนะ ให้ลงไหม
ลงเลย
ลงไหมลงไหม
ลงนิดนึง
ได้ได้ได้ ใครขึ้นมาเลยวะ
ไม่ต้องลงละได้อยู่มั้ง กดเลย ไอชิปแม่งไล่ไล่มันสัตว์เลยหนึ่งเก้าเก้าแปด
กดเลย
ไม่เป็นไร
นี่ไงฟ้าเหรอฟ้าเหรอ
เถื่อนจัดเลย ระวังฟ้าตกกูว่าแล้ว ชิโนบุ
เอพีสามหมื่นแปด
ด่านนี้คือด่านไหนวะ
ไม่ทราบอ่ะ
ด่านเลี้ยวขวา
ที่ฮะ ตบกูเป็นลูกเลย
ปากดอก
นี่
ตองแข็งเกิน
อ๋อ เฮ้ยพลาดกันเลย เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้อยู่กันเป็นฝูงแมงวันโอ้โห เอส พี สามหมื่นสิบ
เยอะๆจัดเลยพี่รอบเนี้ย
ไอ้เหี้ยสามหมื่นสิบคืออะไรวะเนี่ย ไม่ไม่ลงแล้วนะ
ไม่ลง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 จบแล้ว
แล้วแม่งพลาดแน่ ผมไม่บูทเลยรอมัน
เฮ้ยพลาดพลาดพลาดเรื่องพลาด
กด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 
เออไอ้ตรงนั้นแม่งชอบมีคน
ถ้ามีคนชนด้วยตรงนั้นอ่ะ
ถ้าผม
เออ
มึงไม่ต้องกลัวเรากูไม่หลุด
โอ้โหโทษกีตบผมไม่เหี้ย
เดี๋ยวได้อุ้มก็พลาด
เฮ้ยโอ้โหพลาดจบเลย
เฮ้ยยังพลาดอีกเหรอ
ขึ้นไป
พลาดเลย ชนเองโง่เอง แต่แต่ตอนนี้มัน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 คนทำมันเล่นยากตอนเนี้ยได้อยู่มั้ง แต่พีมไม่ค่อยพอ แต่ทีมไม่ดี
ได้เย็ด
เฮ้ย ลูกค้าหัวเหลืองแล้วไอ้ลูกค้าหัวม่วงแล้ว
นั่นไงกูว่าแล้วโดนปิด
โอ้ยเย้ย
ไปไป
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้
ขึ้นมาแล้วผมได้ที่วิ่งใหม่แล้วว่ะ
ไหนวะ
ดอกดอกกล่องสิบสี่ เหมือนกับห้าเลย
ทันเหรอวะ
ลองมาดูลองมาดูได้ดีอยู่ได้ดีอยู่
น่าทันนะ ทัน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 
ดอกกล่องสิบสี่ได้ดีอยู่
โอ้เอพีหมดเว้ย
ผมใช้โคตรเยอะ เอ็น พี อ่ะโคตรบีมันอ่ะ
เฮ้ยไม่มีมัน
กดกดได้ปะ
โอ้แค่คะแนนเดียวนะ
เออคะแนนเดียวไม่เป็นไร
โอ้ไป ได้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่
ดราม่าปะเนี่ยดรา
เฮ้ยเอาดิ
ต้องได้ที่หนึ่ง
ม่าเนี่ย
ก็ต้องที่หนึ่งอย่างเดียวเนี่ยพอเพิ่ไปก็ต้องกดเจอกับมัน
โอ้โหยังกดยังกดกดยังกดยังกดยังกด
เฮ้ยบอกพลาดอีกแล้วโอ้เสียใจว่ะ
ได้อยู่
ทำงาน
ยังกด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 
ทำงานเป็นทีมเกิน
ชนให้ด้วย
เฮ้ยเหี้ย
ขึ้นไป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  ยังกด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 เฮ้ย
A few moments later.
พลาด
ยังกดอยู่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 
ไอ้ชี้แย่งกดมันยังยังทำอะไรมันไม่ได้อ่ะคิดดูดิ
เอสพีเนี่ย
ออกไป
สีฟ้าพลาด
เฮ้ยที่ไข่หวานเอาเรื่องว่ะ อืมชนบังเกอร์ ชนบังเกอร์
โอ
จบแล้วจบ้แล้วตอนเนี้ย
เอากลับมาถ้าอยู่ได้อยู่ได้อยู่ยังไม่จบ แต่มันพลาดกันแน่พีมันน้อยกัน
อืม
อาจจะขึ้นไม่ทันนะ
โอ้พลาด
อืม อืมคนรัวๆคนรัวๆมาได้ทีรัว
นี่ไง skill สอง เป็น up skill สองดิ up skill
แรงบาส เฮ้ยได้อยู่ นะเนี่ย
จบแล้วอ่ะ
ขอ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 อีกทีนึง
เราก็ up skill
ขึ้นมานะอย่าตกนะ
ไปได้
ไอ้เจ็ดเคเจ็ดเคแพ้โอ้แพ้เจ็ดเคได้ไงวะโอ้
ก็มาดิก็มา
เฮ้ยดูดีๆดูดีใครแพ้เจ็ดเคดูดีๆ
ได้เว้ย สวยสวย
เอาดิก็มา
แม่ยี่สิบสี่สัตว์
ไอ้เหี้ย
ว่ะเฮ้ยแคปตี
แคปรูปแคปรูปก่อนแคปรูปก่อน
เดี๋ยวนะเราเราพลาดกันสองรอบนะ
ใช่
ผมอะอยู่ตรงนั้น
ผมด้วยผมไปชน เฮ้ยเดี๋ยวคุณลืมเก็บใบเหลืองเลยว่ะ
ได้เฉย